อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมีอะไร ใน Gundam uc นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหุ่นตัวใหม่นะครับ แล้วก็คนขับนักบินใหม่อย่างนางเอกนะครับ ว่าควรเปิดไหมครับ โดยหุ่นนะครับ เอาง่ายๆแบบเข้าใจง่ายเลยเป็นหุ่นสายป้องกันนะครับ ที่มี skill ลดความเสียหายทุกชนิดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวตัวมันถึกครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าถนัดการโจมตีอวกาศนะมันเป็นหุ่นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ first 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 ต้นๆของของกาชาเนาะมันก็เลยไม่ค่อยไอ้นี่มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเอาอันดับความน่าเปิดก็อันนี้หมีแนะนำว่าไม่ควรครับ เพราะว่า อีกประมาณตู้สองตู้เนี่ยนิวกันดั้มกับซาซาบีจะมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆต้องเปิดหุ่นสองตัว แล้วเพื่อนๆจะต้องเปิดหานักบินอย่างอัลโมโรเลแล้วก็ชาอานาเบิลด้วยนะครับ ในภาคชาเคาน์เตอร์แท็กด้วยนะ อันนี้ความคิดเห็นหมีควรไม่ควรนะครับ อ่าต่อไปในส่วนนางเอกนะครับ นางเอกร่างเยอะมากเลยนะ นางเอกภาคนี้มีทั้งหมดแปดร่างนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบเอออวยนางนางน่ารักดีนะ แต่นี่มันเป็นเวอร์ชันแรกเวอร์ชันแรกยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องเวอร์ชันหลังๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมีแปะร่างให้ดูแล้วกัน <laughs> สมกับเป็นนางเอกจริงๆนะ แม่งแยกร่างได้แม่งแยกร่างมาแล้ว เอามีสรุปความสามารถแบบคร่าวๆให้ฟังเลยนะ เออนางเอกอะเป็นสีฟ้านะครับ ก็ไปขับหุ่นสีฟ้าได้พวกรีกัสกันดั้มสีฟ้าได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ ถ้าเกิดไม่ได้กะสะสมนางหรืออวยนางว่าเฮ้ยโอ้โหนางเอกน่ารักอะตาม่วงๆน่ารักจังจุงเบยก็ เก็บเพชรไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวนางมีร่างเยอะมากนะครับ <laughs> ไปลองเก็บร่างหลังๆร่างหลังๆโหดโคตร แต่ถ้าเกิดชอบตอนนี้ก็อยากสะสมตอนนี้ก็เปิดไปได้เลยครับ แต่มีเตือนแล้วนะว่านิวกันดั้มกับซาซาบีใกล้จะลงจอดแล้วนะ เอ้ย พูดไปนั่นแหละเพชรเพิ่งหมื่นห้าชิบหายแล้วกูได้ ดี ไอ ดี ใหม่แน่เลยวะ <laughs> เอาต่อไปในส่วนข่าวไนติงเกลกับ ยูนิคอนหมดวันไหนนะครับ หมดวันที่สิบห้าหมดพร้อมกันนะ ก็เป็นหุ่นที่ดีที่สุดของณตอนนี้ในสายเขียวนะครับ พูดถึงณตอนนี้นะณตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกเฮ้ยเขียวรุ่นพี่ยูนิคอนร่าง full power โหดกว่า โอ้โห อีกปีครึ่งน้องเอ้ย เล่นกันถึงบอกว่า เอาต่อไปไปสรุปกิจกรรมอีเวนต์นะครับว่าเออเราควรต้องทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลย อ่ะอีเวนต์โบนัสเนี่ยถ้าเกิดเรามีหุ่นเนี่ย เอส อาร์ หรือว่า ยู อาร์ ที่เราสามารถไปเปิดจากใบฟรีได้เนี่ยก็ถ้าเกิดเปิดใบฟรีได้ก็ควรครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นป่ะออเปอร์เซ็นต์บวกยี่สิบห้าบวกสามสิบ สามสิบห้า ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะ แล้วหุ่นพวกนี้แค่ได้มาอย่างเดียวไม่ต้องไปลงทีมนะครับ อ่ะต่อไปเรื่องเอ่ออีเวนต์กิจกรรมนะ ก็เหมือนเดิมเลยคือให้เราลงหุ่นตัวเดียวกับนักบินตัวเดียว ให้ลงผ่านตั้งแต่ normal เลยครับ นี่มันจะมี quest อยู่ normal หนึ่งถึงสี่แต่ว่ามีผ่านไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมีตีตีดูตาหนึ่งนะครับ เอาตัวเอาคนเดียวลงมันจะมีนักบินให้มาชื่อแอสลีฮอนมั้งแอสลีฮอน เพื่อนๆทำ quest ไปสักพักหนึ่งมันมันจะให้เศษมาคนนี้ครับนี่ แล้วเพื่อนๆก็เอ่อต้องไปรวมแกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบอกวิธีรวมก่อน อาจจะมีผู้เล่นใหม่ที่มาเพิ่งเล่นตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ วิธีรวมคือให้กดคำสั่งขวาครับเนี่ย squad เห็นไหมคำสั่งคำสั่งที่สองขวาล่างอะ่ะ เสร็จแล้วให้กดเอ่อ character list นะครับ ต้องรวมก่อนนะ ถ้าเกิดไม่กดรวมจะไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่กดรวมแกจะอยู่ข้างล่าง เพื่อนๆก็จับแกรวมเลยครับ แค่นั้นเอง แกก็จะอยู่นี่นะครับ นี่ พี่อัสอัสลี่ฮอน ต่อไปก็เดี๋ยวมีพูดถึงเนื้อเรื่องกิจกรรมก่อน เนื้อเรื่องกิจกรรมก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ก็คือ เอ่อมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนอีเวนต์น่ะของนางเอกเลยก็คือน้องหัวชมพูนะครับ โดยจะพูดถึงนางเอกตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมสงครามหนึ่งปีที่ลากยาวไปถึงปีแซดๆเลยคือน้องรบยาวเลยครับ แต่จริงๆน้องเขาก็ไม่อยากรบมานะ แต่ว่าตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามเนื้อเรื่องเอ่อของนักบินกันดั้มมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ อย่างคีร่ายามาโตะอโมโรเลถ้าพระเอกแทบทุกคนมันก็ไม่ได้อยากรบนะ คามิวนี่ก็ไม่อยากรบเลยแม่งไปต่อยหน้าเจลิสเพราะว่าโดนด่าว่าชื่อคามิวเป็นผู้หญิง เสร็จแล้วก็จับพลัดจับผลูก็ไปขับกันดั้มมาร์คทูเฉยเลยนะ แล้วก็ยาวเลย ก็สามารถไปอ่านเนื้อเรื่องของน้องได้นะครับ น้องตอนแรกๆก็จะดูแบบเออไม่ค่อยกล้าสู้ไม่ค่อยกล้ารบเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจบสงครามหนึ่งปีก็เก่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะหลังจากนั้นที่เพื่อนๆควรจะต้องผ่านอีเวนต์ก็คือ พอเราไปรวมเจ้าพี่ฮอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เข้า battle หนึ่ง battle สอง battle สาม battle สี่ แต่คือ หมีจะแนะนำว่าวิธีการที่เราจะผ่าน quest เนี่ยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ย ทำแบบนี้ครับ เอาหุ่นเอาไปลงตัวเดียวหุ่นที่เพื่อนๆเก่งที่สุดเอาไปลงตัวหนึ่งถ้าเกิดออมีไนติงเกลห้าขีดก็ไนติงเกลห้าขีดมาก็ได้ครับ แล้วก็เอาพี่อออัสลีฮอนนะครับมาใส่แต่ว่าอีกห้าช่องก็ว่างไว้ไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะ เพราะว่า quest มันกำหนดว่าเราจะต้องเอาแอสลีฮอนเนี่ย ผ่าน quest ได้ตัวคนเดียว แต่เขาไม่ได้กำหนดหุ่นหุ่นไหนก็ได้แค่นี้เองครับ อ่ะเดี๋ยวมีลอง test ให้ดูแต่มีผ่านไปละเหลือ hard เหลือ hard บอสไม่ตายเหลือติดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอัพหุ่นอีกรอบนึงนะครับ คือบอส hard เนี่ยบอส hard สี่มันจะเป็นตัวสีเอ่อมันจะเป็น type สีแดงต้องเอาตัวสีฟ้า เพื่อนๆมี type สีฟ้าเก่งแค่ไหนก็เอาตัวนั้นไป ถ้าไม่มีตัวไหนนึกนึกถึงตัวไหนไม่ได้ก็กันดั้มสีฟ้าเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันห้าขีดฟรีไง เอาเหรอเพื่อนนี่ไงดาบกันดั้ม Beam Saber เข้ามาหน่อย นี่ไง Beam Saber เข้าไป ยื่นมือเหรอยื่นมือเหรอเออโอ้โหมือจับวะนี่อะ Beam Saber อย่างรอๆไปตัวขาดเลยนายเออไม่นะ ก็สรุปให้ฟังก็เล่นแค่นี้ครับ แต่จะมียากคือ hard สี่เพื่อนๆอาจจะต้องแบบไปอัพไอ้ถ้าเกิดมีหุ่นสีฟ้าที่ดีกว่านี้ก็เอามาใช้ครับ แต่ถ้าไม่มีก็เอาตัวนี้แต่ว่าอาจจะเป็นในส่วนแบบ ไปใส่โมดูลแล้วก็ไปใส่ custom สักแปดเลยแล้วกันเจ็ดแปดขึ้นไปน่าจะผ่านนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปทำต่อแล้วกันเนาะเพราะว่า hard หมีไปลองแล้วยังไม่ผ่านบอสเหลือนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปอัพหุ่น แล้วเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะ กิจกรรมนี้อยู่ทั้งหมด สิบสาม วันเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องรีบเลยนะ ก็ค่อยๆเล่นไป ไม่จำเป็นต้องรีไม่ต้องเป็นต้องรี เอ พี ด้วยซ้ำ
イベントメダルを消費して。
อ่าหลังจากที่เราได้เหรียญของกิจกรรมอีเวนต์เราก็อย่าลืมมาเปิดนะครับ ก็จะได้ของอัพตัวเยอะแยะเลยนะ สบายๆเลย แล้วที่สำคัญก็คือ ได้เพชรด้วยครับ เนี่ยเพชรเนี่ยสำคัญสุดแล้ว อย่างอื่นเฉยๆนะ นี่ หนึ่งพัน กับสามร้อย โอ้โหปวดประลานมากอยากได้เหลือเกิน เห็นไหมครับ มันจะมีของของเก็บทั้งหมดสองรอบนะ นี่มันจะมีตัว เอส อาร์ นักบินกับเอ่อ Mobile Suit Mobile Suit ด้วยนะครับ เออรู้สึกว่ารอบนี้จะไม่ต้องเล่น normal ก็ได้นะ เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดเลยครับว่าต้องเล่น normal เห็นป่ะ เราจะไปลง hard แล้วก็ปั่น เอ พี ไปก็ได้ อย่างที่หมีบอกครับกิจกรรมอยู่ สิบสาม วันไม่มีความจำเป็นต้องรีบ เราได้ เอ พี เนี่ยฟรีอยู่แล้ววันละ แปดร้อย ครับ วิธีได้ เอ พี ฟรี อันนี้หมีพูดแบบรวมไปเลยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเปิดคลิป เก่าย้อนดูนะครับ ก็คือนี่แหละครับซื้อ shop ห้าร้อย แล้วก็แต้มเพื่อน เออแต้ม friend หมียังไม่ได้ดึงเลยฮะ นี่ แล้วพอเพื่อนๆทำกิจกรรมทำ quest ไปเสร็จเนี่ย มันจะได้ เอ พี ประมาณ สองร้อย ครับ จริงๆวันหนึ่งนี่น่าจะได้อยู่ประมาณ เอ เอ พี ประมาณพันหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปรีเพชรเลยนะ เอ พี อ่ะ เพื่อนๆเอาตรงนี้ของฟรีครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ น่าจะน่าจะครบก่อน สิบสาม วัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเสียอะไรเลย อ่ะ อันนี้จบไปในส่วนกิจกรรมนะครับ ก็หมีก็สรุปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกิจกรรมที่มาใหม่ในวันนี้นะครับ เอ่อน้องนางเอกนะอันนี้เพื่อนๆลองไปชั่งใจดูว่าจะเปิดหรือเปล่าแต่คือนางเอกร่างเยอะมาก ถ้าจะไปเก็บไปเก็บหลังๆดีกว่า แต่ถ้าเกิดแบบเออเป็นสาวกนางเอกชอบนางนางตะมุตะมิน่ารักดีก็เปิดเอาแค่นักบินครับ หุ่นไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็ไม่ควรเปิด <laughs> เราไปรอเปิดนิวแกนดัมอโมโลเลเออกับชานาเบิลซาซาบีจะดีกว่านะครับ แต่คืออย่างที่หมีบอกพอเราทำกิจกรรมไปเนี่ยมันจะมีตั๋วฟรีเพื่อนๆก็เปิดตั๋วฟรีไปก็ได้บางทีเราโชคดีเราอาจจะได้ด้วยถูกไหมครับ อ่ะก็เรียบร้อยครับจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเผื่อเพื่อนมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม